ด้วยความที่เราดูในแง่ของเอ่อ People มาตลอดอะเนาะคิดว่าน่าจะนำไปไปใช้ได้เอ่อเยอะมากๆนะคะแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการอ่าสรรหาบุคลากรนะคะ
จนกระทั่งพอมาเรียนจริงก็พบว่าเฮ้ยมันน่าสนใจกว่าที่คิดคือมันมีทั้งเป็นเรื่องของศาสตร์โบราณที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันได้แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็สามารถตีแผ่ให้เห็นเลยว่าเราจะใช้ในงานการบริหารยังไงในการเลือกคนหรือแม้กระทั่งในการเลือกพัฒนาคนหรือแม้กระทั่งในการจะไปดีลกับลูกค้าแล้วก็ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันทั้งภายในองค์กรเองหรือนอกองค์กร
วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเรียนเรื่องของศาสตร์โหงวเฮ้งซึ่งเป็นศาสตร์ที่ผมว้าวมาก ช่วงเวลาแรกที่ผมได้เรียนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นก็คือใบหน้าของเรา ไม่ได้แค่สะท้อนภาพลักษณ์ครับ แต่สะท้อนโลกภายในของเราด้วย ดังนั้นในคลาสนี้สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ ร่างกายของเราบุคลิกภาพของเราใบหน้าของเรา สะท้อนจิตใจ จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเรา นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากศาสตร์โหงวเฮ้งครับ
โบคิดว่าหลักสูตรนี้มันเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะทำให้ได้เอาไปประกอบในการใช้ในการไม่ว่าจะเป็นการสรรหาคน การการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะในการรวมทั้งการบริหารการจัดการต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Mastermind ด้วยที่จัดหลักสูตรดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นประโยชน์แล้วก็มีความรู้มากๆในเรื่องของการเรียนรู้ การดูลักษณะใบหน้าแล้วก็ดูโหงวเฮ้งนะคะทำให้เราได้ทราบว่าเอ่อบุคคลคนนี้ค่ะมีลักษณะพื้นฐานเป็นยังไงก็ขอบคุณ Mastermind นะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้เอ่อกลุ่มบริษัทได้มารู้จักกันแล้วก็มี connection กันยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นศาสตร์ที่ทำให้เราสามารถได้วิเคราะห์นะครับ ทั้งในเรื่องของโหงวเฮ้งด้วย แล้วก็เรื่องของเอ่อภาพของการนำไปใช้ในเชิงของการสรรหาหรือการทำงานร่วมกันนะครับ ก็เป็นแนวทางที่เราสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับกับเอ่อในองค์กรของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ผมมองว่าจริงๆ เครื่องมือแล้วก็ศาสตร์ในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ต่อยอดได้และเป็นเครื่องมือที่เป็นองค์ประกอบเพิ่มได้อย่างค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ในกระบวนการที่เวลา เอช อาร์ เนี่ยเราต้องการการตัดสินใจเพิ่มเติมเพิ่มข้อมูลเพิ่ม detail บางอย่างในการคัดเลือกคนในการมองคนรวมถึงศาสตร์ในเรื่องพวกนี้มันเอาไปต่อยอดในกระบวนการพัฒนาในมิติต่างๆด้วยผมคิดว่าอยากไปเรียนต่อยอดให้ตัวเองในเชิงลึกด้วยเหมือนกันนะครับผมก็จริงๆใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อ Mastermind ได้เลยนะครับผม